สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูฝันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูฝันจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องการรวบรวมข้อมูล พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การรวบรวมข้อมูลคือการนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ มารวมกันไว้ในรูปแบบที่เหมาะสม ด้วยวิธีการต่างๆ ดังนี้ค่ะ วิธีการรวบรวมข้อมูล ได้แก่ การสังเกต การสัมภาษณ์ การตอบแบบสอบถาม การศึกษาค้นคว้าจากเอกสารหรือแหล่งที่เก็บข้อมูลค่ะ การสังเกตคือการค้นหาข้อมูลด้วยตนเองโดยตรง เช่น การสังเกตเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน หรืออย่างในรูปภาพนี้นะคะ เด็กชายแมนอยากเห็นพัฒนาการของหนอนผีเสื้อ เขาจึงหาข้อมูลโดยการสังเกตหนอนผีเสื้อในทุกๆวัน เพื่อดูพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของหนอนผีเสื้อที่เกิดขึ้นค่ะ การสัมภาษณ์คือการรวบรวมข้อมูลจากคนอื่น โดยผู้ถามใช้คำพูดในการถาม และผู้ตอบใช้คำพูดในการตอบ เช่น เด็กหญิงสุดาต้องการทราบว่าคุณครูประจำชั้นทำอะไรในวันหยุด เด็กหญิงสุดาจึงหาข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์หรือสอบถามคุณครู และจดบันทึกคำตอบของคุณครูลงในแบบบันทึกค่ะ การตอบแบบสอบถาม คือแบบรายการคำถามที่ทำให้ผู้อื่นเขียนคำตอบลงในแบบสอบถามของผู้ถาม เช่น เด็กชายสมศักดิ์ต้องการทราบว่าเพื่อนๆชอบสัตว์เลี้ยงชนิดใดมากที่สุด เด็กชายสมศักดิ์จึงหาข้อมูลด้วยวิธีการทำแบบสอบถาม เพื่อให้เพื่อนได้ตอบ หลังจากนั้นเด็กชายสมศักดิ์จึงเก็บและรวบรวมข้อมูลจากแบบสอบถามที่เพื่อนได้ตอบแล้วนำไปประมวลผลค่ะ การศึกษาค้นคว้าจากเอกสารหรือแหล่งที่เก็บข้อมูล เช่น เด็กหญิงนิดาอยากรู้เรื่องการปลูกดอกไม้ จึงไปค้นคว้าข้อมูลจากหนังสือ อินเทอร์เน็ต ภาพถ่าย หรือจากวิดีโอ และใช้วิธีการจัดเก็บข้อมูลโดยการจดบันทึก หรือจะจัดเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ สรุปการรวบรวมข้อมูลนะคะ การรวบรวมข้อมูลก็คือ การนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ มารวมกันไว้ในรูปแบบที่เหมาะสมค่ะ วิธีการรวบรวมข้อมูลก็ได้แก่ การสังเกต การสัมภาษณ์ การตอบแบบสอบถาม การศึกษาค้นคว้าจากเอกสารหรือแหล่งที่เก็บข้อมูลค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 36 และ 37 ในหนังสือเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ในหน้า 36 นั้น ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ส่วนในหน้า 37 นั้น ให้นักเรียนเลือกเรื่องที่ตนเองสนใจ เช่น นักเรียนอาจจะสนใจเรื่องไดโนเสาร์ ก็วาดรูปไดโนเสาร์ลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ตอบคำถามนะคะ อย่าลืมทำมาส่งคุณครูนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ